สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องเหรียญรอสิบ คลิปนี้ ช่องเหรียญรอสิบก็นำเหรียญสิบบาทมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญ ได้มีโอกาส สั่งจองนะครับใครสนใจใครชอบเหรียญ สี่เหรียญ สี่ปีพศนี้ นะครับหรือว่าแบบต่างๆ ที่ทางช่องของเรา พร้อมที่จะแบ่งปัน นะครับ ท่าน ติดต่อไปทางอื่นเหรียญอาจจะแพง แต่ถ้าท่านติดต่อมาทางช่องของเรา รับรองว่าราคาเป็นกันเองแน่นอน นะครับ ก็มาดูกันนะครับเหรียญแรก เหรียญแรกก็จะเป็น ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำไมเราถึงมาแบ่งปัน ก็มีความพิเศษ เป็นเหรียญมีเรือ นะครับ เรือลำใหญ่เลยทีเดียว นะครับใครชอบเหรียญมีเรือ นะครับก็ มีทั้งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มีทั้งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีเรือ มีเรือลำใหญ่สองลำ นะครับ ชอบ เหรียญในคลิปก็ระบุมานะครับระบุ ระบุชนิดระบุแบบ พิเศษความพิเศษของเหรียญระบุมาด้วยท่านจะได้ตามใจชอบนะครับ ก็มาอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็เป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเหรียญปีพศผลิตน้อย นะครับจำนวนการผลิตก็ไม่ถึงสองล้านนะครับ ไม่ถึงสองล้าน หนึ่งล้าน กว่าๆนะครับ ติดอันดับ หนึ่งในสิบมีความนิยม มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ เหรียญสุดท้าย เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เหรียญนี้ก็ติดอันดับหนึ่งในสิบ ผลิต ไม่ถึงสองล้านเหมือนกัน มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ทั้งหมด สี่เหรียญนี้ สี่พศ เรามาแบ่งปันท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ในราคาเป็นกันเองนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก เบอร์ไลน์นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทร เบอร์ไลน์ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด นะครับ เข้าไลน์แล้ว เป็นเพื่อนไลน์กันแล้วนะครับ ก็อยากจะได้เหรียญทางช่องของเรา ก็ทักเข้ามาได้พูดคุยกัน ตกลงราคา ตกลงราคาได้แล้วเราทำการซื้อขายกัน ทำตามเงื่อนไขของทางช่องของเราด้วยนะครับ ส่วนราคานะครับ ส่วนราคาเราจะตกลงกันทางไลน์เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาจะตกลงกันทางไลน์เท่านั้น ดังนั้นก็เพิ่มเพื่อน แล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปเพียงเท่านี้ เราไปพบกันอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ